อีเล็กแอ
กราบสบายดีพี่น้องมาสุขุสุขคนบ่อยู่ไกลอยู่ไกลเป็นนี้ก็มาขอกับซองสติ๊กบ้านนาชาแนลพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมไปสาโปกหวยเซ่เนาะพี่น้องเป็นจังไดไปเบิ่งนํกัน แล้วสติ๊กก็สิพาท่านผู้ชมไปกำลังเตรียมตัวไปนี่พี่น้องมื้อนี้ก็ จังไดก็ พาท่านผู้ชมไปนํกันเนาะพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศทางนั้นว่าสิเป็นจังได ทางไปกับพี่น้องเอ้ย ทางยากอหลีนี่ เป็นป่าเป็นดงเนาะ มีแต่จักจั่น แห้งแล้งแห้งแล้งพี่น้อง เป็นกระบอกฟัน ไปซับพกบ้านญาติพี่น้องห้วยเซ่เดี๋ยวพาไปติดตามไปเบิ่งไปชมนำกันบรรยากาศอยู่แคมป์เซ่เนาะพี่น้องเนาะมันสิเป็นจังได บรรยากาศดีบ่ไปสาปกมันสิได้มาบ่สิมาบ่มื้อนี้เอาใจช่วยนำสติ๊กบ้านนาชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง คือทาง ทางลูกรังเลยพี่น้องเลยทางยากยาก ไปแต่เช้าพู แฮ่บอกว่าให้ข่อยมาฮะมื้อนี้ข่อยก็มา อีเวียนเว้า มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอด ที่สิพากันไปสระน้ำเนาะอันนี้ก็เป็นหมู่บ้านของเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้หมู่บ้านของเขาเจ้านี่ที่พี่น้อง หมู่บ้านแบบบ้านนอกชนบทเนาะพี่น้องดูสิกะ มาพี่ละพี่น้อง หมู่เรือนก็แบบ สานที่เคีย นะพี่น้องก็เลยมาหาพี่น้องว่าสิไปสาปลา สะปกเซเนาะพี่น้องนี่ก็เรือนเขาเจ้านี่นะ ไปแต่เช้าพู้เขาอยากบ่ได้มาว่าสิบเอ็ด สิบสองโมงมาแม่นเฒ่าว่า เขาอยากมาสิบเอ็ด สิบสองโมง
ฉันกินของเสาบ่
กินแล้วบ่ข้าวเช้าไป
จะกินที่ได้เขาบริเวณหมู่เขาอยู่ตารางอุลาขอแห้งเบนูนุ่มชัดๆอยู่ห้าเฉาก็ต้องต้องเอาไอ้ให้มัน
อีช้างมื้อมื้อนี้เห็นบุญปะ
มืออื่นแห่เผย
มื้ออื่นเฮ็ดพระเวทบันดาล
แบบมือช่องคำ
อืม
ไว้มือไม่เฉดหันขึ้นมือแห้งคำหนึ่ง ชิบ
มื้อนี้เท่าไหร่สิบสี่
เออสิบสี่
มื้อสิบห้า
เออ
ในพิทยามันจะเป็นมีโรคพายุ
นี่ใช้มันเป็น
แม่นี่
บ่ได้เด้อเบียนตัวคอยบ่ดี
เบิ่งโลก
นี่ก็คือหมู่บ้านหมู่บ้านบ้านอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ที่ก็มาถึงแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้ไปสระน้ำ อันนี้ก็คือเขาเจ้าปลูกไว้เนาะพี่น้อง ผักต้นหอมเอาไว้กิน นี่ก็แคมทางพี่น้อง ก็มายังรอท่าเพิ่นพี่น้องยังบ่ทันได้มาเพิ่นว่า ไปสระไปจักจั่น อันนี้ก็เรือนเพิ่นพี่น้อง เป็นหมู่บ้านใหญ่ๆนี่พี่น้องหมู่บ้านนี่ก็ประมาณเกือบ สามร้อยหลังคาเรือนพู้นแหละพี่น้อง จะเบิ่งเรือนชานเนาะพี่น้องแบบพื้นบ้านเนาะพี่น้อง เนาะ รถอีแต๊กเด้อพี่น้องกำลังสิขึ้นอีแต๊ก ลงเซลงเซจ้า ลงไปซับ
ตั้งตั้งต้นตอนต้นต่าง ให้มันใส่ดอกไม้ลงแบบ
ใช่
ไม่ได้
อืม
ต้องตุกน้ำได้ลงน้ำเด้อ มาแปดพอเจอ มาไหนที่ร้านตุกน้ำ
ที่มาปะพี่ไว้ คนนี้เพื่อนไปโหลดเอาเขามาชี้ว่า
เอาไปใส่เลยเนาะมันถือมันจะพูด
ลูกน้ำยังลูกน้ำ น้ำก็ปักดอก
ถ้าเขาเป็นกินก็เป็น
เออจะพอแล้วก็ อยาก พอมานี่
อยากกับตายเอาตัวใดดีเนาะ
ยามรถเอาไปนี่เถอะการติดผู้เรา ได้ที่เห็นหมด
เอาหอดแดดเว้ย
จักเล็กมันมันก็ใส่แต่แค่
มันพายุมันไปเนาะ
ไปนำแม่เนาะ
เออ
เอาไปไปบ่ทำให้ไปย่อยเลย มาไปวันเฮียน
อืม
ตอนนี้อันก็บ่เป็นนะแล้ว
ไปไม่ได้
ไม่แต่ ผู้ไฟอาทิตย์มันเป็นมันไม่ชอบได้ขอ อยู่คนเป็นหนังสือ
ได้ก็ได้กินเงินเดือนเนาะ
อ่ะแล้วก็หมัก กับมดบาดแต่แบบนี้ตั้ง
ด้วยเนาะร้านได้
ลงเซ่ได้พี่น้องนั่นสิไปสาปลานั่นแหละ
บอกขาดอก
ไปติดตามไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อ จิเลยแตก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 พี่น้อง
ตอนว่าคือหลังแม่ไง ไม่กินบอกแม่ ไอ้ลูก
ดอกดอกดอกบาท ดอกกำลัง
ที่บอก ว่า
เพื่อน รับแล้วก็แบบบาท
บ่นะบ่มีนะบาทไปนะ
แม่บาทก็ดีนะบาทก็ดี บาทได้แบบนั้น บาทบาทถ้าเกิดได้
ว่าบ่มีบ่
จักแม่ช่างเราง่วงแถวน่ะ เอา เอาดอก เกิดหอเต้
ตอนนั้นต้องคอยพาคอยไปเหียนบ่ทันได้มี
เราเป็นคนมาก
เออจะเป็นคนมาก
พอพูดวัน
มันอ่างขึ้นมาเนาะ ตัวหมดบ่แท้นี่ เออ
ไม่ต้องไปอยากเฮ็ดเรือนก่อนะคะแนน
อืม
เนาะ เฮ็ดเรือนใหม่คือว่า ก็ควรมีเงินไปซื้อดินทางอยู่ เฮ็ดเพื่อนก็มันหัวมันยาก เออหาอย่างอนามัยอยู่ มันด้วยแบบเข้าไปเที่ยวค่ะ
อันนั้นจอดในหกขอหน้าใหม่เลยเป็นฝา
ไปตั้งแค่นี้เลย
เออเลาะเช่ไปเลย
ลงตะลิงเซ่ได้พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อ
บกบ่นี่อย่างจ้ะว่ะบก โอ้
รวมบอกหน้ามันซึมมาวันนี้ จนมันหัวผิด แง่มาก
อืม
น้ำน้ำใจแต่แม่ว่าอันนั้นมันซ้อนพระแก้วน้ำใจมันก็ได้
ได้ได้ได้เนาะ
แก้วก็มี
นี่ก็มาฮอดเซ่เลยพี่น้อง
เพราะว่าคนได้
ในครัวพี่น้อง ของเซ่บันดาล มาฮอดเซบาดาลเลยพี่น้อง อันนี้ก็เมื่อก่อนก็เป็นขัวเนาะพี่น้องเป็นสะพานเนาะพี่น้องก็คือแต่สมัย เจ้าสุภาณวงศ์พุ่นแหละแต่สมัยสงครามพุ่นน่ะพี่น้องสติ๊กก็บ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเกิดมาก็เห็นเหลือแค่นี้นะพี่น้องก็คือเกิดสงครามมันแบบ เงินจิตใจนะพี่น้องก็เลยประมาณนั้นนั้น นี่ก็เขาสร้างเองเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นสะพานแบบ หมู่บ้านสร้างเองใส่ เวลาแบบไปหมู่บ้านทางนั้นนะพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นเซ่เนาะ อันนี้ก็คือเป็นสะพานมาพี่น้อง ก่อนมันก็ถล่มลงพี่น้อง แต่สมัยสงครามพุ่นล่ะพี่น้อง นี่เป็นขวาพี่น้อง ไปขี่รถแตกมาพี่น้อง โอ้พี่น้อง อันนั้นเป็นสะพานแบบ หลายปีเลยแหละพี่น้องหลายเส้นคนแล้วล่ะ ที่เกิดมาก็เห็นเรือสำนีเนาะ ช่วงฤดูฝนนี่น้ำจะท่วมนี่นะพี่น้องเห็น ตรงนี้มันจะเป็นแบบ คล้ายเซ่เนาะพี่น้อง มันเป็นน้ำเซ่กันพี่น้องน้ำบกอันนี้ ขี่รถอีแตกขึ้นมา น้ำเซพี่น้อง ขัวห่างขัวเฟ่นะพี่น้อง เหลือซ้ำนั้นนะพี่น้องที่ไทยพี่แม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน แต่ว่าคลิปสติ๊กผิดพลาดประการใดเนาะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยเด้อ พี่น้องเอ้ย น้ำเสียไหลพี่น้อง โอ้พี่น้อง เซ่พี่น้อง เหลือแต่ครัวสำเร็จแล้วพี่น้อง รถไฟติด เซบ้านดาน ทางนั้นเป็นบ้านคนพี่น้อง มันธรรมชาติธรรมชาติพี่น้อง ซุปเปอร์ลอย สิไปใช้กัน
บ้านเก่าก็เลยเนี่ยเก่าก่อนแล้วก็เก็บ ก็ได้ในปีขึ้นมาขายข้าวปีแล้วก็บอก
คือมาปลูกมันเนาะเบี้ยนเท่านี้นะ คือมาปลูกมัน
โอ้มันได้ น่าจะกินวัดนี่
ฮะ
น่าจะกินวัดจะทำพอเท้าแม่
เออ
ง่าย
เพราะว่าต้นมะม่วงใหญ่เนาะ
บ้านได้นี่ บ้านได้เด้อบ้านเก่าเรื่อง
ว่า ฮู้
เป็นไหน
มันเป็นบ้านห่างเด้พี่น้องนี่เพิ่นว่า
ป่าหล่อดง เมื่อนี้ได้ป่าเออได้ป่าพอ แกนป่าแกน ได้มาก
แห้งแล้
มาได้เลย
งแห้งแล้งท่านผู้ชมเอ
นะ เรียน้เรียนพูดเรา
ย ทางบ้านสติ๊กอะ ยามนี้ก็พอส่ำนี้นะพี่น้อง
โอ้ เดี๋ยวเพื่อนได้ บุญนะแม่แม่ไปชอบพวกขนาดนั้นเหรอ อันนี้อัพได้จะได้มันมีแต่แป้วเดียวนี่แหละแป้วใหญ่
มาฮอดเซเด้พี่น้องนี่โอ้ยน้ำเซไหลเด้อ
ได้ดีเรื่องป้า มา
และหาบ่เธอใส่ เนาะ
เฮ็ดดีได้จะมาถ่ายเอาคน
เข้าใจเจ้าใช้
อัดน้ำได้ดิพี่น้องนี่เห็นบอกเขาจะอัดดิ อัดน้ำไว้
ไม่ว่าเจ้าสิเป็นคนหา
เอาเปิดใจตัวอะไรเรื่องจะคล้องกล่อง
ป้าซาปุก มันสิบ่หล่นบ่เบียด
ฉันนี่แล้วมันอยู่เลยเด็กนี่นี่ใส่มาสิ
มันจะเรียนที่นะ
อยู่ดีเพราะว่าอาจารย์นี่เป็นอะไร
ดินเหนียวพี่น้อง อัดปานน้ำเพื่อจะสะเอากุ้งที่พี่น้องเนี่ยก็เลยแบบ บ่ให้น้ำไหลเลย
แล้ว
ไผ
มันมาเห็นหน้ามึงสิดีมึงบินให้ดิถ้าทำหาหน้า อันนี้นะ
เฮ็ดช่างหน่อยหั่นน่ะ
ตัดเต้าเว้ย
ฮะ ใช้เตาหั่นน่ะปาดโธ่
อัดดีๆนั่นนี่คิดมันไปอยู่
วิธีสะบะพี่น้อง อัดอัดอัดแล้วก็เพื่อสิ สะเอาปลาเด้พี่น้อง
ใช้อันนั้นมาลงหนาวลง
อะ
ถูกเราไปพูดดิน
ใส่ วิธีสะบะพี่น้อง สะบะ ไม่เลยไม่จะเจ้า
พี่นะไปพี่ มาได้มาได้ไป
มันเว้าบ่ได้เลยเป็นอะไร
เอามีไผคือยากจริงยาอีไข่นี่
แม่อีไทย
มัดนี่ โอเค
น้ำลายลี่โทกก็มาบ่ได้ดอกน้ำซั่น
น้ำ น้ำมัน
อันนี้คือป้าอีกจะหน่อยน้ำหมางน้ำโบบันนี้ได้จะมามันจะตื่นแล้ว
เขาเนาะ ค่อย โอ
ก็สิ้จะกันไป
เขาว่าบ่ช่องสิถือเบี้ยล่ะ
ฮะแล้วข้อยก็เบิ่งบ่เช่าสิมี
เออ
พี่นางอันนั้นไปว่าว่าเออ
หมคอยชะมือนั้นก็จนตะคุอันนี้จนเคิงนั่นนี่
ขยันขยันบ่มี
แล้วเป็นคนอันนั้นให้เนาะติดต่อ
อืม
เออนะคอยคอยเองนี่
ให้เฮ็ดได้ซั่น
กินข้าวปลาพี่น้องซาปกแล้วก็หิวข้าวเด้บัดนี้พี่น้อง
นะคอยเองนี่สิเว้าคนว่าบ่มีแพ้ดอกเอื้อยน้องคอยเอง ว่ามันยังอยากเฮ็ดอีได้หั่นคอยว่าบ่บ่เมื่อยคอย
รอกินข้าวไปไปซักก็ซักมา
ถ้ากินข้าวกินน้ำก็นั่งพักผ่อน
อู้ตายแล้วไปดีๆถ้าคมกระตากระบุงเด้อในมือบาดแล้ว
อู้ก็อยากจะป้าเฮานี่แหละมันสิเน่า
อืมป้าและสิเน่าไปจะบ่ให้กีแล้วก็เสื้อเอื้อป้า
อู้ฉาบให้ทีเบิดอันนั้น
ก็ไม่จะ
บ่เน่าเด้อ
พอได้เปิดโอ้ตอนนั้นแล้วสิมาทับกันกับสิเนานั่งลงลูก
เขาเดียว กินกินกินอะไรกิน
บ่บ่สิอันนี้
ใส่กระคุมาก็สิเน่าแล้ว
พ่อป้าอีนัวเนี่ยไปเอา
นี่เอาเขานี่เขาก็เพิ่งรับอะไร แก้วข่อยก็ไอ้
เขาเขาคือเขาว่า
เป็นอะไร
เออคือการเป็นนำกันเด้อ
อันนั้น
หาได้ป้าละลายได้บ่
อืม
มันค่อยมานเด้อ
จำได้คือกัน
จำได้เด้อ
ลูกปาก
กินป้านี่แล้วมันหายบ่ลาย
ข้าวกินข้าวกินน้ำนะจ้าเด้อ ถ้าวันนี้มันได้เต็มคอ
ขึ้นเมื่อบ่
เดี๋ยวเอาแรงก่อน ยกดิ
มามาที่พี่นางขึ้นมาเหรอ เมื่อก่อน
คือบ่มีจะคือเอาหมูป่าก็ยังใช้เกลือนี่ดิ
นั่งดีๆติอันนี้บัง
บ่มีนะ
เจ้าเห็นปะ
กูแต่คอยห้อยใส่ผู้
ไผ่ป่า เยอะละง่ายล่างไปไผ่เนาะ
ดีป้าไว้แล้วมันตกหมอง
มาขึ้นมา
เนี่ยเป็นใส่อันนั้นบ่เขาเกลือบ่
ใส่เกลือ อืม
ไม่เป็นป้า
เพราะว่ามันยุบใส่ตื่นอีก
นั่งนี่นะลูก มกแล้วมันใส่นั่ง นั่งนี่แล้วกูได้ลูกไปใช้ สิย่างไล่ให้สิดิ้นนะ
ที่ฟังเสียบเนาะ ที่ผาป่าเด้อเด้อบ่เนี่ย
แสบดีแล้วดิ
อืม จะจานห้องเนาะ
อืม
จำลายดีด้วยค่ะเลย
จำเล่า
วู้จะแน่ผูให้หล่อน
อันนั้น
เพราะเขาไม่เคยกินยักษ์เนี่ย ป่านนี้ที่เขียนได้ที่ได้ไปแล้วค่ะ
แต่ปัว
โอ้ย
ไป ยำเห็ดเผาะออกมาแล้ว มาเห็ดแล้วยำเห็ดเผาะ
จำนวนนะ
แต่มันตกเดินหาในออกแล้วเห็ดทองก่อน
อยากต้องจะไปหลอดยางขึ้นสูงค่ะ
ก็พอค่ะ
บ่แล้วไปไปถูห้ามเห็ดแค่ทงนะเห็ดเผาะก็ได้กินนี่ละ
มา
ผักหอมนะเอามากับป่า
อืม
สิ่งก็ใช่ นี่เขาจะ บ่สิไปไปกับคักเนาะ
อืม
บ่ขึ้นห้ากินข้าวปลาคือจะว่ากินอยู่ผู้แกงเห็ดละโงกใส่กระต้องกุ้ง
อืม
อันหมอแกงฮะ
ชุกอยู่ป่ะ
สุกเลย สุกเบื่อเลย
ให้หูเบื่อเรื่อยเรื่อง
อืม อันนั้นก็สิแกงใส่กระต้องบ่หมอแกงหันแตกคือเหยียบ
<laughs>
มันเหยียบทางให้ปบถาก
มีมาถากค่ะนะ
อืม ก็สิมีไปหาพนวนเดี๋ยวมีถาก
อืม
ฮะอันนั้นเส้นวลฮะ
กินปิ้งปลาหมกปลาพี่น้อง